ได้ยังกินข้าวห้องมื้อนี้ครับผม
ต่อย ต่อยเนี่ยร้อยเลียดครับพี่น้องสิบที่ครับ
ฮะ
ต่อยเนี่ยต่อยเนี่ยร้อยเลียดครับ
ใส่ล่ะก้อยเนี่ยเจ้า
นี่ครับนี่ครับนี่ไหนครับ
เปิ
ลำโบนี่ไหนครับ
ด
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย
ปาดหมุนได้ไหมเนี่ยเจ้าแม่เปิดโอ้หมุนตัวตัวทีตัวเดียวเลย
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โดน
โอเคโอเคมันสิโลนครับโอ้เฮ็ดสูตรได้ล่ะเฮา
จูดที่บ่อครับ
ฮะ
จูดที่บ่อครับ
พี่บอกอีกล่ะ
ครับ
มันก็สิบอกดูเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
นี่จูดที่ครับจูดที่นี่ครับพี่น้อง
โอ้
แก้วด้านดีได้มาตรฐานครับ
อย่าง มาตรฐานอีกแล้วว้า
ตอนครับ
วจัดไปเลยตอด
ต่อไปตอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนสุเกียสุมุมล่ะครับ มาพบมาพ้อคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมากับพระเอกวง กับผมล่ะเพิ่นชื่อว่าหยังนอ
ต่อตุนต่อต่อยิงเกี้ยงครับ
ฮะ
ต่อตุนต่อยิงเกี้ยงครับ
กินเกลี้ยงตลอดครับแต่ว่าบ่เบิดจักเที่ย มื้อนี้ได้กินหยังเจ้ามื้อนี้ข้าว
โต๊ะครับปวดเจ้าครับ
ปวดแขวเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำน้ำใจมันบวดบวม
กินปวดแขวว่านนะเพราะเพิ่นกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะว่านผมสังเกตเพิ่นเพิ่นกินข้าวบ่ได้เพิ่นเพิ่นปวดแขวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้บ่าวแดกมีเมนูพิเศษ
นั่นครับ เออตัวเด็ดเนื้อไอ้ตัวเด็ดเนื้อครับ
ฮะ
ละเอียดครับละเอียด
เมื่อกี้จะว่าจังไดก่อนเมื่อกี้นี่
ตัวเด็ดเนื้อ
ฮะ
ตัวเล็กเนื้อ
โชกเล็ก
เนื้อ
เนื้อโซกเล็กเออโซก เพิ่นโซกเล็กเนื้อ
ครับ
โอเคร้อยเลือดพี่น้องภาษาบ้านเฮา
นั่นครับเนี่ย
มีเอฟ ซี บอกว่าให้บอกไทยแน่เพิ่นว่า
อ๋อได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
อ่า
เข้าใจแล้วครับเนี่ย
เจ้าสิเว้าไทยเด้อข้อยสิเว้าลาว
ครับแม่ได้ได้
เจ้าโอ้ได้ได้เอามาพี่น้องมาผมร้อยเลือดมาแล้วครับโอ้จะแซ่บคือหยังเด้อครับนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เนาะ โอ้ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่
ตอนตอนนี้ไหนครับเนี่ย
ตอนใหญ่ๆหัวน่ะเออ
จัมโบ้ครับจัมโบ้
จัมโบ้อ้าวมาบัดนี้ ขออนุญาตเพิ่นผู้เพิ่นบ่กินดิบ
เรากินได้ครับเรากินได้ครับ
ภาษาไทย
ไม่ถ้าแต่ไม่กินได้ตอนจิบดีไม่ชอบหยิบ ไม่ไม่ชอบหยิบ
บอก บอกเพิ่น
ไม่ชอบหยิบไม่ชอบได้กิน จอตลาดครับจอบาทตำ ถ้ากินดิบก็ อร่อยดี
ครับผม ขออนุญาต เอฟ ซี ที่ไม่กินดิบ แม่นบ่
แมนครับแมน
เอาพูดไทยเจ้าพูดไทย
ได้ได้ครับ ได้ครับได้ได้
ใช่ครับใช่ขออนุญาตบาดคำผู้คนไม่คนไม่กินดิบ
ไม่กินดิบครับ
โอเคให้เจ้าบอกไทย
ได้ครับ
คนมี เอฟ ซี ว่าให้พูดไทยบ้างเดี๋ยวข่อยจะบอกลาว
ได้ครับได้ ได้ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
ลุยอ่ะโอเคครับขอไทยตัว
โอเคครับ
เออโอเคครับมาอุ้ยเติมน้ำยาก่อนได้บ่
น้ำโนบอยครับ
อืมน้ำไม่บ่อยขออนุญาตเติมมาคำเลยนะ
ครับ จับไปทอด
ตัดไปได้ตอดคือเก่านะครับอืมเอาเจ้ากินเลยบอกเพิ่นไป
ครับ อันนี้มีวัดไอ้นะ อันนั้นเนี่ย
ทักยังไงแต่ว่า เอาแม่จะคิดออก
อ๋อไอ้นี่ตั้งแต่วันต้นทั้งวัน
โอ้คิดออกเลยพูดไทยนะพูดไทยนะ
ครับใจมันสุดดาวเหรอ สุดดาว
<laughs> ไทยตกเล่าเอาขออนุญาตบาคำนะครับเด้อ
แต่ด้านดีน่ามาฐานครับนี่น่ะ น่ามาฐาน
มาตรฐาน
ครับ
มาบัดนี้ อย่าลืมบอกไทยนะอย่าลืมบอกไทยนะ
ได้ครับใจใจมันสุดดาวครับ
อะไรนะ
ใจสุดดาว
ไทยไทยตดดาว
มาเทียบนานเกินมาบ้านนานเกินครับ
มาบ้านนานเกินไปแล้ว
ครับ
เอาข้าวเหนียวถ้าอยากกิน
เอาไว้ก่อนแบบฟัน
โอ้โอเคโอเคจ้า
กินเดี๋ยวต้ม
มามาครับมามาเด้อครับพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องครับมาเด้อ
จะ แซ่บ
อืม
อร่อยอร่อย
เราบ่อยากกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
บดบดแก้ว
ฮะ
บดแก้ว
ปวดฟันนั่นด้วย
บดฟัน
พี่น้องผมซอยเอาครับ อืม อืมรู้ว่ากินดี อืม ผมมา มาเลียดไว้ แค่เลียดแค่เลียดไว้ให้มันจะเป็นเนื้อแข็ง
ได้ได้เนี่ยรอยเลียด
อ่ะ
ในมันแข็ง
อืมเนื้อจะแข็งแข็งครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
แต่ เดี๋ยวที่มันตีตีตีน้ำตาล ตีน้ำตาล พูดบ่อยไม่ได้
เอฟซีจะรำคาญ
ได้ครับ
พูดบ่อยไม่ได้
ครับ
อืม อืม เอาแตงไหมแตง
อันนี้ตัว
อันนี้อะไร
มันมันนิ้วนะมันนิ้วมันนิ้วเลยวะ
ฮะ
ไม่ว่าอะไรทำไม่ได้
มังงูงิ้ว
น้ำเลย
ฮะ
เขียวเลย
เขียวเลยน้ำเลย อย่างห้าพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำเพลินเบิดมือต่อคำแบบ ทั้งห้าทั้งนั่นไหนกัน เข้ากันอยู่ว่าต้มกันนี่ก็เป็นนี่ นี่บ่เนาะ จัง ปวดเข่าพี่น้อง พี่ผมปวดเข่ามื้อนี้ ว่านี่แล้วพ่อเพิ่นกินบ่นั่นแหละแม่บ่ท่านผมแหละแม่เนาะเพิ่นปวดเข่าเด้อพี่น้องว่านี่ เพิ่นมาแบบ ยังล่ะเพิ่นว่า อันหยังวะ
แม่แม่นี่แม่ต่อฟัน
ฮะ
แม่นี่แม่ต่อฟัน
แมงแค่แมงแมงแค่แม่
ต่อต่อฟันผม
กะกะ
เกาะเกาะ
เกาะฟันผม
ใช่
<laughs> ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs>
โอ้ยเด้อพี่น้องเด้อรายการนี้บ่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อ
มันแต่มันเดิน
อืมเพื่อกับพี่น้องยังครับ
ถ้าไปต้อง
จะบ่กินบ่เนี่ย
บ่มันถั่วฟัน
มันมันได้อยู่เด้จังเราก็บ่มักกินดิบนำพี่น้อง
มันใกล้แล้ว
หึ
ใกล้แล้ว
ใช่แล้วอืมอืมเบิ่นเลยเอาจัดไปเนี่ยเสียอืมเลยบอกละแกได้บ่อือฮะอุ้ยเหือเด้อมันจะแตกใส่เจ้าของเด้อได้บ่
มันเหนียว
ได้ไหม
ได้ครับมันเหนียวเลย
มันเหนียว
แน่นแน่นนาน
มัดแน่นๆยางต้องกินต้องแปะน้ำเลยพี่น้องเด้อ
มันแน่นตึงแต่ไม่ได้เลยตรงนี้หยุดแม่หยุดแม่หยุดแม่
ได้หรือยังครับ
แล้วครับเยี่ยมดันนั่น
หืม
เยี่ยมตับตะไคร้
อืมอืมเดี๋ยวก็สับก็ได้เหรอครับ
ครับ
กินให้มันหมดก่อนลดลงให้มันลดลงก่อนโอ้ก่อยแซ่บแซ่บพี่น้องเด้อเจ้าบ้านแล้วจะไปกินก่อยกินได้เด้อ
ยังไม่ได้แบบฟัน
หืม
แบบฟัน
ปวดฟัน
มันกินดา
หืม
ตัวตับตะไคร้ก่อน
อะไรนะ
ตัวตับตะไคร้ก่อน
<laughs> กดจับตะไคร้ก่อนพี่น้องเอาฟังพูดภาษาลาวเอ้ยภาษาไทยเด้อ
ได้
ได้โอเคจัดไปอย่าให้เสียเลยจัดไปเลยตอด
ถ้ามาทิปนี้
ฮะ
<laughs> ถ้ามาทิปนี้
อ่า
น้ำบ่าวแดดตันแนวตับตูนตัวเตียนตัวแต่ตับตาไดตัวตับตับตะลิงอาจารย์แทนตันครับเพื่อบ่าวแดด
ถ้าชอบคลิปนี้ตัวภาษาไทยไหม
แล้วตัวทิปนี้
อืม
ตัวบ่าวแดดแต่ทำ
บ่าวแดกเลยจะมึงจะสลับเจ้าจะสลับไป
ครับ
บ่าวอัน แดดบ่นั่นนะ
เบาเบาแรก
<laughs> เอาเอาพูดไปพูดไป
เบาเบาแดกเบาแดก
อืม
มาติบมีดตับตะไตตับตะลิง
อืม
กระตันเตนตันตัวทิพหน้าเบาแดกทำให้กินครับ ต่อครับเนื้อ แต่ด่านดีครับ
แจ๋วดีพี่น้องโอ้ย สุดยอด
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ได้
<laughs> มาตรฐานใช่อะไรโอ้ยมาตรฐานดีพี่น้อง กลางเก่งเลยพี่น้องแล้ว แล้วเก่าเลยพี่น้องแล้วเอา ให้แปลป่ะ
แม่ครับแม่ไม่ได้
ฮะ
แม่ไม่ได้
แปลก็ได้ <laughs> พอแปลมันก็ฟังรู้เรื่องเนาะคน คนไทยเนาะมันก็ต้องฟังภาษาไทยออกแล้วเนาะ
แล้ว หน้าเรียนแล้ว
ฮะ
หน้าดูยันหนู
ครับ น่ารู้เรื่องอยู่
หน้าหน้าแต่
น่ารู้เรื่อง
หน้าเรียน
โอ้ยห้าพี่น้อง กินข้าว <laughs> มันก็แซ่บอยู่พี่น้องถ้าอยากหัวถ้าอยากกิน อืม
เรียนก่อนนะ
ได้เลยจ้าจัดไปอย่าให้เสีย
แต่ว่าแน่นอน
โอ้กูจะสมัครได้ละกู เว้ย อืม มังงงิ้ว
อืม
มังงงิ้ว
ไม่รู้เลี้ยว
อืมแซ่บดีพี่น้องก้อยไหม บ่ซื้อมันข้ามบ่ กินจะข้ามไหนเนี่ย อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้ เดี๋ยวจิ้มให้
เดี๋ยวกินให้พี่น้อง อืม
ลองดูดิ
โหมันเข้ากันแล้วบ่
ลองดูก่อนไม่ได้กินเออ
อืม เป็นยังไง
อืม ได้ได้ได้มาตรฐาน
ฮะ
ได้ได้มาตรฐาน
มาตรฐาน โอ้ยเนาะ จังกินข้าวจังห้าพี่น้องนะผมก็ห้าเลยพี่น้องเด้อ จักเล่าครับเดียวมันจะใส่กระดอกกระเดีย อืม เขาลืมบอกเลยนะ อืม พูดไปพูดไป เสื้อหมดแล้วอ่ะ
ที่ตีครับ เสื้อบอลบ่าวแดก Channel เหมือนรับตูนมันแค่เหมือนนะครับ แจ้นตับเลย
เกลี้ยงตับเลยเกลี้ยงแล้วครับนะเรา
แจ้งแจ้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรวดหน้าเดี๋ยวบ่าวแดกตัดมาใหม่ จะมี ต้นต้นดอครับ ต้นดอที่ตี
มีสี
มีสี
ก็จะ
ดำ
อืม
ครับสี
เอาสีแดงแดงแป๊ดกว่านี้
ได้ไหมตรงนี้ครับ
อืม
สอนเดียวสามเดียวที่นั้นเนาะที่อะไรสามสี
ให้ เอฟ ซี บอกมาว่าจะได้สีอย่าง
เดียวมาครับแล้วแม่นมาที่อะไรที่บอกที่อะไรแล้วบ่าวแดก
อืม
Channel จะทำจะทำให้ ให้ติดใจรีบที่
จัดให้
จัดให้ครับ ครับมากินด้วยกันครับรีบตี
อืม
อร่อยอร่อย
ครับ โอ้ <coughs> เดี๋ยวขอบอกกันเด้อเจ้าจี ขอขอขอบคุณขอบคุณดีๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่เป็นสนับสนุนเสื้อผมว่านะครับผมสั่งมาห้าโลนึงครับห้าโล ก็แจก เอฟ ซี คนที่โชคดีสิบ สิบคนเด้อครับพี่น้องเด้อก็ของเกลืออยู่ แต่ว่าเบิดแล้วล่ะครับเสื้อแต่ว่าผมจะสั่งมาใหม่อยู่ครับผมบ่คิดว่ามันสิเบิดไหมครับเด้อ ผมบ่คิดว่ามันสิเบิดดีๆครับเพิ่นโทรมาสั่งหลายครับแต่ว่าบ่ได้ บ่มันบ่พอเดี๋ยวผมจะจัดให้อีกอยู่ครับ จะว่างได้อีกล่ะ อันของจะส่งให้มือ มือนี้บ่ทันนะครับเดี๋ยวมืออื่นมืออื่นได้แท้ครับที่ที่ที่เพิ่นสั่งมาครับ เพิ่นโอนเพิ่นเพิ่นโอนมาเด้อครับเด้อโอนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิจัดให้มืออื่นครับว่ามื้อนี้สิเช็คเช็คว่าผู้ใดสิส่งไปใส่บ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวสิสั่งมาอีกอยู่ครับสีดำกับสีแดงแดงแป๊ดสีแดงแป๊ดครับนี่อันนี้มันสีแดงหยังก่อนนี่
จีเรียบมู <laughs> ทีทีมูลอ่อน
<laughs>
ทีมูลอ่อน
สีเลือดหมูเนาะเสียเลือดหมู สีเลือดหมู
เรียมูลอ่อน
เออครับครับโอ้ขอสิ โอ้ยคนก็กินเขาเอ้า
เอากินเอากินกินอร่อยอร่อย
ขอก็สิ <laughs> โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยเดี๋ยวเสียบไปเลยก่อยไปโอ้เอาเอาผมกินเขากันครับผมก็จะกินทั้งหัวเนาะโอ้ยเนาะแต่ว่าก็อิ่มแล้วนะครับมันอิ่มอกอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจที่ ผมเฮ็ดมาแหละผมได้ครับผมก็ดีใจครับผมบ่ได้หยังดอกครับแต่ว่าผมดีใจดีใจว่า เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาหลายดีครับ น้องคง
แมนครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เออ <laughs> ใช่ครับผมขำแต่ละว่าไทยนะ มี เอฟ ซี บอกว่าเห็นบอกไทยนะพี่น้องย่านฟังบ่รู้เรื่อง ต่อไปนี้บ่ใต้เด้บ่ใต้เป็นบ่
เราใต้ได้ แผ่นตายไม่ตัด บ้านอยู่ในอยู่ตาย จนตาย
มันก็อืมอืมมันก็เรียกว่าให้บ่ไต้บ่เป็นบ่น้อ
จะเป็น
จะทดสอบ
เราเป็นอยู่ ไปไหนมา ไปไปเที่ยวมาเอ๊ะเที่ยวมา ถ้า มันมีการภาษาในใต้ ภาษากลางภาษาเหนือ
ฟังหมดเลยครับพี่น้อง ขาดยาบ่เนี่ย
ชาติ
เอ้าผมบ่อะไรพี่น้องผม พูดต่อย กินน้ำบ่กินน้ำบ่ อิ่มไป
สองก้อนเบ้เลย
ภาษาไทย
นั่นก้อนแล้ว
แน่นท้องแล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อกินบ่ฮะอิหยัง ผมกินน้ำงั้นกับจัดไปได้ตอน ผมจะกินน้ำมันจะกินผมว่าอยากกินน้ำเอาครับ ไหนเรากินน้ำผมพี่น้องผมก็กิน มันแสบอยู่ครับแต่ว่ามันสิกินมันจะนานโพดครับผมอยากพี่น้อง เอฟ ซี รำคาญแต่ว่าผมบ่ได้อิ่มหรอกแต่ว่าต้องปิดคลิปก่อนพี่น้องมันจะโดนเนาะพี่น้องเนาะแปลเป็นฟังแหน่แปลเป็นภาษาไทย
มันนาน
อืม
ถ้ากินอิ่มแล้วไม่กินต่อ
<laughs> ก็กินต่อแต่ยังไม่อิ่มแต่ผมบ่าวแดกยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม ครับเรายังไม่อิ่มครับ
แต่ว่ากลัว เอฟ ซี
น้ำ
รำคาญมันนาน
นาน มันนานครับ
อืม เอาเนาะ
เอาครับเอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาไป
ลืมลืมเมาลืมไม่ลืมเมาอะไรหรือเปล่าลืมคุยอะไรหรือเปล่าบอกดิ
เออเออครับครับเออลืมคุยผมลอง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  ลองลองฟอร์มเราครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ขอโทษเอ้ยไหนบอก
ในวันที่มีตัวผู้ตัวไว้ที่ตัวตาตัวตาตัวหมอผมครับ
อ่าบอกภาษาไทย
แต่ว่าที่ตามหมอผมแล้วตัวดีที่จุด
พูดภาษาไทย
อ๋อแต่ว่าที่นี้ถ้า จุดตาไม่รับเออ
พูด
จุดตา
พูดจาไม่สุภาพ
ไม่ไม่ภาพ
อ่าขอขอ
ต่อตัวผู้ตัวใครนะครับ
อืม
เอาได้
ลาเลย
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลย
ได้ เออ
ถ้ามักคลิปนี้ก็ขออันพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัย
ครับได้
ได้ครับลาเลยเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ
อย่างห้า